สบายดีมาพบกับเป่าไก่ตรงนี้อีกแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ตามที่โม้ไว้ในเมื่อก่อนเนาะว่าไว้เมื่อก่อนว่าที่ว่ามา มาลงอุปกรณ์ อ่า บอร์ดเจ็ดสี่หนึ่งเนาะไว้ว่าโมไฟสูงเนาะ บกได้เมื่อก่อนก็ได้ลงไปแล้วเนาะแต่ยังบ่เบิดเพราะว่ายังบ่มีอะไร ก็เลยมื้อนี้ก็เลยเตรียมอะไหล่มาเนาะ อะไรไม่มีซีเนาะซีกะ ก็ใส่ค่าสูงเนาะร้อย ยู เอฟ ร้อยโวลต์เนาะ อ่าไมโครเนาะที่ใส่กันนะ เดี๋ยวเนาะ สี่โตเนาะ อากะ สำหรับพวกเซ สีใส่ไฟสูงก็สิบห้า เค กะ นี่เนาะ ประมาณ โตขนาดนี้ประมาณสองวัตต์เนาะ สองสามวัตต์นี่เนาะ ใหญ่เนี่ยเนาะเพราะว่า จึงทนกระแส เวลาไฟเข้ามาให้มันทนกระแส ได้เนาะไฟเข้ามาได้เนาะ ให้มันทนกระแสได้สูงเนาะ อุปกรณ์นะครับก็เตรียมมาพร้อมไปแล้วเนาะจะพวกอากันเนาะ เว้าลายยายห่างเนาะนี่เนาะตัวสี เอามา เมื่อค่อนข้างดำหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าไปซ่อมรถเนาะข้ามน้ำมันมันเข้าเนาะ มันบ่ออกเนาะ อา ห้าร้อยห้าสิบห้าโอห์มเนาะตัวนี้เนาะ สีมาเฮ็ดอัน เพิ่มเกณฑ์ขยายเพิ่มอัตราเกณฑ์ขยายเนาะให้มันดังแห้งเนาะ เพิ่มอยู่หม่องนี้เนาะ เพิ่มอยู่จุดนี้เนาะ นี่เนาะจุดหนึ่ง เค นี่เนาะเราบ่ใส่เอาห้าร้อย ห้าสิบห้าโอห์มใส่เนาะ ที่ ใส่ตัวนี้แทนเนาะอันนี้ก็ห้าสิบโอห์มคือเก่าเนาะโอเคเอามาลงมือกันเลย ใส่อีโต้ขูดเนาะก่อนสีเมื่อกี้ ให้ขาอุปกรณ์ติดเนี่ยต้องขูดขูด ขาของตัวต้านทานก่อนเนาะ ค่อนข้างมัน ขูดให้มันเห็นทองแดงเนาะค่อนข้างสกปรกเวลาเราเมื่อกี้มันสิติดยากเนาะ ก็สิได้ลายขูดเบิดโตเนาะก่อนสิ ลงอุปกรณ์เนาะ นี่เนาะ ขูดออกเบิดนี่ เวลาบัดจีติดง่ายเนาะ ถ้าบ่ขูดนี่ ติดยากเนาะ ก่อนติดก็มันง่ายเนาะ เสียเวลาหน่อยก็ เฮ็ดเนาะ เพื่องานสิออกมาดูดีเนาะ ที่ขูดไปในนี่แหละเนาะ เราขูดไปได้สักพักก็ลงมือต่อเลยเนาะ ใส่ อานี่มีขวเนาะใส่ทางใดก็ได้เนาะบ่จำเป็นเนาะ ใส่ตัว ตัวใส่ลงไปแล้วก็หักคามพับไว้เนาะ ใส่ละห้าสิบ อันนี้ก็ห้าสิบโอห์มเนาะ ไก่นี่สิซื้อ เป็นธงธงมันนี่อยู่ ซื้อในร้านอมรเนาะอ่าจะพวกนี้ ก็เลย ได้เป็นธงมาแบบนี้เนาะ ห้าสิบโอห์มลงไป ขาเดิมเนาะขาเดิมตัวนี้ แล้ว อันนี้คือ หกสิบแปดโอห์มเนาะ หกสิบเอ็ดโอห์มอยู่ที่ไซอยู่นี่เนาะหกสิบเอ็ดโอห์มเนาะ ค่าคาดเคลื่อน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถือว่าเกรดดีเนาะ เอาลงแล้วก็พับไปเนาะ อ้าวมีขวเนาะพี่น้องใส่ไปได้ก็ได้เนาะ มันบ่ผิดดอกเนาะ อันนี้คือ ห้าสิบโอห์มนี่เราสิใส่เนาะนี่นี่ อันนี้บ่ไก่สิใส่ไว้เนาะ ใส่ไว้แล้วก็เฮ็ดแล้วก็สิทดลองเลยเนาะ หรือว่าเราสิต่อ ขนาดหลายหลายคู่เราก็ เราก็มาจ้ำมันอยู่พังนี้เลยเนาะพังภาคนี้เนาะ อยู่ใต้บอร์ดก็มีเนาะมาจ้ำอยู่พังนี้เลย นี่เนาะ สิตัดลายปิ่นไว้อย่างนี้มาจ้ำอยู่นี่เนาะ ถ้าคู่เดียวก็จ้ำจากนี้เลยเนาะ จากขาบีธรรมดาของเพิ่นเลยเนาะ นี่เนาะ ยังเหลือ สิบห้าเค นะมึง ค่อนข้างตัวใหญ่นะสิบห้า พับขามันเข่าหน่อยนึงเนาะ แล้วบ่ไกลเช่นนี้แล้วเนาะเพราะว่า ขามันบ่นั่นกันเนาะมันสิอยู่ในนี้เนาะ นี่ ลอยๆเนี่ยก็บ่เป็นหยังเนาะได้เนาะ นี่เนาะ ส่วนตัวนี้บ่ใส่เนาะ สิบ พี เนาะ เพราะว่าใส่ ไอ ซี เจ็ดสี่หนึ่งเนาะ บ่เห็นใส่ก็ได้ สิบ พี เอฟ ตัวนี้เนาะบ่ต้องใส่เนาะเพิ่นก็ให้มาอยู่แต่บ่ไกลบ่ใส่เนาะ นี่เนาะยัง R ลดแรงไฟนี่สิใส่ สี่ เค เนาะ สี่ เค หนึ่งวัตต์ตัวนี้แหละนี่ เพราะว่าสิใส่และสิ ตัวนี้ยาสิได้หับไฟยันประมาณอยู่ หาหกหา หกสิบหา เจ็ดสิบนี่แหละประมาณนี้เนาะ แต่ว่าให้หับไฟสูงต้องใส่ ตัวนี้ให้หลายค่าของค่าตัวนี้ให้มันหลายขึ้นเนาะ เพราะว่า บอกไก่สิใส่ให้เบิ่งซื่อเนาะ ใส่แล้วสิไปลองเนาะ เพราะว่า สิใส่ไฟต่ำลองเนาะ ถ้าไฟสูง ใส่ ใส่ R ให้มันขาดหลายๆเนาะ สิบ เค ขึ้นไปเนาะ สิบสอง เค เนาะ เดี๋ยวบอกไก่เฮ็ด สี่สิบเจ็ด เค เข้าไปเลย R กระเบื้องตัวบักใหญ่นะหาวัดเนาะ มาใส่ C เนี่ยขาปลาเนี่ยขาปลามีขั้วเนาะบวกขั้วลบเนาะ ฝั่งดำๆนี่เป็นลบเนาะ นี่ แถบนี้เป็นแผ่นลบเนาะ เป็นกระไม้ขาสั้นขายาวเนาะขายาวเป็นขาบวกเนาะ เนาะใส่ตามนี้เนาะใส่ใส่กลับกลับด้านกันบ่ได้เนาะ ระเบิดใส่ตาเลยเนาะ เนาะถือว่าการลง อุปกรณ์ถือว่า สำเร็จเนาะยังบ่ทันบัดกีเนาะ พังนี้คือกันเนาะ แบบซีแบบมีขัวเนาะเอาเอาพังพังบวกใส่ พังนี้เลยเนาะ พังบวกใส่พังพังบวกสัญญาณกาเข่าเลยเนาะ นี่เนาะ C input ส่วนบอร์ดนี่ก็ใส่คือกันเนาะ แบบเดียวกันเลยเนาะ ตัวใหญ่นี่น้อยหนึ่งเนาะ อาร์ สิบห้า เค นี่เนาะ สามวัตต์เนี่ยตัวนี้ หกสิบแปดโอห์มเนาะตัวนี้ <coughs> ง่ายๆเนาะ งัดเข้ายัดเข้าแล้วเนาะ คัน มือใหม่ก็สิยากหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าบ่ฮู้จักค่าอะไหล่เนาะ ต้องก่อนสิลงก็ต้อง คันบ่ฮู้ก็ต้อง จัดวางอะไหล่มันดีๆเนาะ เขียนใส่กระดาษ แยกไว้เนาะ ตัวนั้นจักโอห์ม ตัวนั้นโอห์ม ตัวนี้โอห์มเนาะ เป็นหยังจึงใส่ค่า ห้าร้อยห้าสิบห้าโอห์มเนาะ ตัวนี้เนาะ บ่ใส่ หนึ่ง เค เนาะ สูตรบ่ไกลจังซี่เนาะ เพราะว่าเพิ่มเกณฑ์ขยายมันเนาะ ใส่แล้วมันดังแฮงเนาะ ดัง ดัง ดังดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ ดังกว่าเก่าว่าซั่นซะ สำหรับ เจ็ดสี่หนึ่ง เนาะ บ่ไกลก็เฮ็ดใส่มาแล้วเนาะ สองสามเครื่องเนาะ แล้วบ่แม่นสองเครื่องเลย เข้าไปสี่เครื่องพู้นแหละ นี่เนาะ โอ้ ลืมไปเนาะ ลืมห้าร้อยโอห์มเนาะ อยู่วางกลางพี่น้องเอ้ย นึกว่าแล้วแหละ เห็นแล้วบ่ หาอามาใส่ก่อน โอ้ย บ่ไกลไปหามาแล้วเนาะ มีหลายค่าเนาะ มีสี่ร้อยเจ็ดสิบโอห์ม แล้วก็มีห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยห้าสิบห้าก็สิใส่ตัวนี้แหล้ว ตัวห้าร้อยห้าสิบห้านี่แหละ คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะ แต่บ่ก็เคยใส่มาแล้วเนาะบนบอร์ดที่ผ่านมาก็ กระแสก็คือว่าได้อยู่เนาะ บ่แหบบ่บี้ก็ถือว่าได้เนาะ ที่แคบมันต้อง ใส่ตัวสวยเนาะ เกือบซะแล้วกับงานเข้าซะแล้วเนาะ ลืมได้จังใด ลืมใส่ อ่ะสิมาเริ่มไล่บัดกีตะกั่วเนาะบัดนี้ อันนี้ใส่หัวแรงแบบความร้อนบ่บ่ค่อยสูงปานใดเนาะ คือหัวแรงโตส้มๆมันร้อนแรงเกินไปเนาะ ตัวนะสำหรับใช้งานหนักตัวนะ งานใหญ่ๆเนี่ยมันใส่ตัว ที่รีวิวไปก่อนฮะ สุดยอดเลย นี่เนาะหลังจากบัดจีแล้วเนาะ ตัดขาอุปกรณ์เรียบร้อยเนาะก็ต้อง ต้องล้างกันเนาะต้องล้างน้ำทินเนอร์เอาทินเนอร์มาล้างล้างล้างสะอาดกันเนาะ ทำความสะอาดก่อนบ่ให้มันมีคราบ อ่าที่เราบัดกีไปเนาะ เพื่อความสวยงามความสะอาดเนาะ ที่เนาะตัวสิเปลี่ยนกันเนาะ นี่เนาะห้าร้อยห้าสิบห้าโอห์มเนาะตัวนี้ก็ใส่ห้าร้อยห้าสิบห้าโอห์มก็ ก็ได้เนาะ พอไกใส่แล้วมันได้เนาะ ซีตัวนี้ เนาะ ตัวนี้ก็ใส่จัก สิบสอง เค เนาะ สามวัตต์เนาะ คือต้องการไฟสูงอันนี้บ่ได้ใส่ ใส่ สี่ เค เนาะตัวนี้เนาะ เพราะว่าสิได้ไปลองเลยเนาะ มื้อนี้คือยังบ่ทันได้ลองเนาะมื้อนี้ว่าประกอบแล้วให้มัน ลงอุปกรณ์ให้ครบซื่อๆเนาะ สิสิลองเบิ่งน้ำเสียงมันสิเป็นแนวใดเนาะ แต่ใส่คู่เดียวต้องใส่เนาะห้าสิบโอห์มนี่เนาะ นี่เนาะ คันบ่ใส่คู่เดียวก็ในแผ่นขนานก็มีแล้วเนาะห้าสิบโอห์มนี่ คาบีเนาะเฮามาจ้ำอยู่นี่แล้วเนาะใส่หลายคู่เนาะ จ้ำอยู่ฝั่งนี้เลย อ่ะก็สิประมาณนั้นนี่แหละเนาะสำหรับประกอบบอร์ดเจ็ดสี่หนึ่งเนาะโมไฟสูงก็ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ อ่าคลิปนี้ก็สำหรับ หมู่เพื่อนที่ เรียนประกอบหรือว่าอยากโมเนาะ ก็เฮ็ดตามนี้ได้เนาะถือว่าเอาไปใช้งานได้บ่ไกลก็ใช้คือกันเนาะ เฮ็ดใช้คือกันได้สิเอาให้เบิ่ง นี่เนาะอันนี้ก็เป็นเจ็ดสี่หนึ่งคือกันเนาะที่เฮ็ด ไว้เปิดพังสิมาก็เปิดได้เนาะหม้อแปลงได้เสียหม้อแปลงน้อยน้อยเนาะหม้อแปลงลูกน้อยเนาะ นี่เนาะอันนี้ก็เอาไว้ในเฮือนเนี่ยบ่หนูกัดเนาะ กัดสายไฟกัดซี่อีกเนาะโห หนูกัด หาพุดข้างละสองคู่เนาะ นี่เนาะเอามาไกลก็ใส่ R สิบเอ่อ สิบสอง เค มั้งตัวนี้เนาะ สิบสอง เค สามวัตต์เนาะนี่ เอาใครใส่เนี่ย สิบสอง เค ห้าวัตต์อันนี้ใส่ห้าร้อยโอห์มตัวตัวนี้ ตัวบอร์ดก่อนอื่นนะบ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ห้าร้อยโอห์ม กระดังคือกันเนาะก็ได้คือกันกระแสได้อยู่ ขาใกล้เคียงเนาะอันนี้สิคอม C เนาะ C นี่สิคอมลูกโตเนาะคอมตัวนี้ก็คอมนี่ก็คอมคอม C อันนี้เนาะ สีเหลืองๆนี่ใส่ขดลวดทองแดงนี่อีกนี่เนาะ จุดเน็ตเวิร์กออกลำโพงเนาะเจ็ดสี่หนึ่งเนาะนี่นี่ ตัวนี้ก็เจ็ดสี่หนึ่งก็สิประมาณนี้แหละเนาะ